สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเรามีซิมของ เอ ไอ เอส นะครับมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Social นะครับเล่นทุกแอปทุกโซเชียลนะครับได้ไม่อั้นนะครับสำหรับ ซิม เอ ไอ เอส ห้าจี นะครับใน ตัวนี้นะครับจะเป็นการสั่งซื้อนะครับอ่าถ้าหากใครสนใจนะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับในการสั่งซื้อนะครับสำหรับซิม Super Social นั่นเองนะครับรายละเอียดของซิมนะครับ Super Social ในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ มีบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมอ่าตัวนี้นะครับสำหรับ Super Social นะครับสามารถเล่น ไลน์ Facebook นะครับอ่า หรือว่าจะเป็น Twitter นะครับ Instagram นะครับ อ่าได้หมดเลยนะครับสำหรับ Super Social นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของซิมนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นซิม นะครับสำหรับ Super Social นะครับฟรีเน็ตนะครับ ห้าจี หนึ่งกิกะไบต์นะครับสำหรับ Super Social นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ มีแถมนะครับ เอ ไอ เอส Super Wi-Fi นะครับ สามสิบ วันนะครับท่านผู้ชม อ่าก็เป็นซิมที่เหมาะนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter นะครับหรือ WhatsApp นะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ แนะนำนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ เราจะมีนะครับวิธีติดตั้งแถมๆมาให้ด้วยนะครับ บริการเสริมนะครับฟรีเน็ตนะครับแอปโซเชียลนะครับไม่อั้นนะครับ อยู่ที่ความเร็ว สี่ เมกะไบต์นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Messenger นะครับ ไลน์ WhatsApp นะครับ Instagram นาน สามสิบ วันนะครับตัวนี้ แล้วก็ค่าบริการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับข้อความละ สอง บาทนะครับข้อความ เอ็ม เอส ข้อความละ สาม บาทนะครับตัวนี้ เน้นย้ำนะครับว่าฟรีเน็ต เล่นแอปโซเชียลไม่อั้นความเร็ว สี่ เมกนะครับเน้นย้ำให้ฟังเลยนะครับ แอปก็จะมี Facebook Messenger นะครับ ไลน์ WhatsApp นะครับ Instagram นะครับนาน สามสิบ วัน อันนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับท่านผู้ชม มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ เว็บไซต์ที่เราจะไปซื้อนะครับท่านผู้ชมสามารถซูมขยายแล้วก็อ่านรายละเอียดให้เข้าใจนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์เราจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปนะครับใต้คลิปแล้วก็จะมี ให้เลือกนะครับสำหรับซิมมือถือนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับ จะมี การกดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ระบบเขาแนะนำเลยนะครับ รับรองว่าได้ซิมราคาถูกแล้วก็เล่นโซเชียลไม่อั้นเลยนะครับความเร็วให้มาตั้งสี่เมกเลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการติดตั้งนะครับก็จะมีบอกมีขั้นตอนทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับไม่ยากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับการสั่งซื้อซิมมาแล้วก็ติดตั้งเองอ่ะคลิปนี้เราก็ฝากเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ